ให้แกฉันไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ด้วยนะจะบอกให้
สีเทาเหรอ ฉันก็ซื้อมาจ้ะ สีทองน่ะ
ให้ดู
เฮ้ยฝาหลังฉันแตกพอน้องไม้ทำยังไงดี
เคสนี้นะคะลูกค้าค่ะต้องการเปลี่ยนฝาหลังนะคะ เพราะว่าตัวฝาหลังนั้นนะคะ แตกละเอียดแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ละเอียดแบบละเอียดมากจริง ๆนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีทองนะคะ สีทองนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสีที่ละมุนมากนะคะ สวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ต้องการนะคะเปลี่ยนอ่ะมาเลยค่ะ ทางเรานะคะทำการจัดซ่อมให้ลูกค้าได้แน่นอนค่ะนี่เลยนะคะ แกะไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะลงฝาหลังใหม่นะคะทำความสะอาดฝาด้านหลังนะคะ ให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะลงฝาหลังใหม่ให้ได้นะคะ นี่เลย เมื่อแกะเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่กาวนะคะ เพื่อจะติดนะคะ ฝาหลังใหม่ลงไปค่ะ ใช้เทปใสช่วยติดนะคะ ใส่เลนส์กล้องคืนนะคะ ใช้เทปใสช่วยยึดแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
พี่คะหนูมารับเครื่องที่ซ่อมฝาหลังไว้อะค่ะ เสร็จแล้วไวมากขอดูหน่อยนะคะ หุยแกสีทองคือดีเวอร์เหมือนใหม่เลยว่าปะ
ดีสิ อยากเปลี่ยนบ้างอ่ะ สีสวย
ของตัวเองก็เพิ่งซื้อมาไม่ต้องเปลี่ยนหรอกยังไม่ได้แตกอะเนาะใครนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะซ่อมฝาหลังหรือเปลี่ยนแบตหรือว่าซ่อมมือถือเป็น iPhone หรือ Android นะคะ ร้าน Seven Studio Thailand นะคะ ดูแลครบจบทุกวงจรนะคะ ขอฝากช่องเฮียเก้าซ่อมแหลกไว้ในใจลูกค้าด้วยนะคะ